อาหารการกินเป็นความต้องการและความจำเป็นพื้นฐานของมนุษย์ทุกหมู่เหล่า เพื่อที่จะทำให้มีชีวิตอยู่รอด และในวิถีสังคมปัจจุบัน อัตลักษณ์อย่างหนึ่งของลักษณะร่วมทางวัฒนธรรมลาวชาวอีสาน โดยเฉพาะที่เกี่ยวเนื่องกับปากท้องของกิน ที่มีวัฒนธรรมการกินข้าวเหนียวเป็นเอกลักษณ์ที่สำคัญ ซึ่งในด้านประวัติศาสตร์และโบราณคดี ถือเป็นวัฒนธรรมร่วมของคนพื้นเมืองที่อาศัยอยู่ในแถบตะวันออกเฉียงเหนือของไทย จากวัฒนธรรมประเพณีของชาวอีสานที่ใกล้ชิดกับข้าว จะเห็นได้จากฮีต 12 ของชาวอีสาน ที่มีวิถีชีวิตที่เกี่ยวพันกับข้าว ไม่ว่าจะเป็นประเพณีบุญข้าวจี่ บุญคูณลาน บุญข้าวพันก้อน บุญข้าวประดับดิน และบุญข้าวสาก จึงก่อให้เกิดการรังสรรค์ข้าวให้น่ากิน ทำเป็นขนม หรือมีลักษณะแตกต่างจากการกินข้าวแบบปกติ เพื่อใช้ในการทำบุญ ซึ่งมีการรังสรรค์คือ ข้าวจี่ เป็นภาษาอีสาน ซึ่งคำว่าข้าวจี่นี้มาจากกรรมวิธีการประกอบอาหาร คือการนำข้าวเหนียวที่นึ่งสุกดีแล้ว มาปั้นให้เป็นรูปร่างทรงกลมรี นำไม้มาเสียบให้ทะลุไปตามแนวด้านยาว แล้วนำเกลือมาโรยเพื่อเพิ่มรสชาติ นวดคลึงให้ดี แล้วนำไปย่างไฟถ่านที่กำลังร้อน พลิกไปมาจนด้านนอกกรอบ มักทำในงานบุญเดือนสาม หรือบุญข้าวจี่ของคนอีสาน ที่มาของชื่อข้าวจี่ มาจากการนำข้าวมาย่างไฟ ซึ่งการย่างไฟนี้คนอีสานเรียกว่าการจี่ จึงกลายเป็นที่มาของชื่อข้าวจี่ ข้าวโป่ง เป็นขนมพื้นบ้านทางภาคอีสาน นิยมทำกินกันในฤดูหนาว หลังจากการเก็บเกี่ยวข้าว มีลักษณะเป็นแผ่นข้าวสีขาวนวลย่างให้เหลืองทองกรอบ เป็นขนมขบเคี้ยวแสนอร่อยที่อยู่คู่คนไทยอีสานมายาวนาน ได้มาจากการนำข้าวเหนียวไปตำจนเหนียว แล้วนำมาบีบให้เป็นแผ่นทรงกลม นำไปตากให้แห้ง เวลาจะกินก็นำมาย่างกับไฟให้โป่งพองจนกรอบ มักทำในงานบุญเดือนสามและบุญเดือนสี่ คือบุญข้าวจี่และบุญผะเหวด ที่มาของชื่อข้าวโป่ง มาจากการนำแผ่นข้าวโป่งไปย่างไฟ ในขณะย่างแผ่นข้าวโป่งจะโป่งพองขึ้นมา จึงเป็นที่มาของชื่อข้าวโป่ง ข้าวปุ้น ข้าวปุ้นนิยมกินในงานบุญเกือบแทบทุกงานบุญในภาคอีสาน ไม่ว่าจะสงกรานต์ บุญผะเหวด บุญบั้งไฟ งานขึ้นบ้านใหม่ งานบวช งานแต่ง งานศพ เป็นต้น นิยมมีข้าวปุ้น แต่ข้าวปุ้นในงานศพจะกินได้ก็ต่อเมื่อศพออกจากบ้านหรือนำศพไปเผาแล้ว ที่มาของชื่อข้าวปุ้น สันนิษฐานการตั้งชื่อสองข้อสันนิษฐานคือ อาจมาจากวิธีการทำข้าวปุ้น เมื่อเส้นข้าวปุ้นลงไปในน้ำเดือด เมื่อสุกแล้วจะลอยขึ้นมาที่ผิวน้ำในหม้อ ซึ่งในช่วงนี้ชาวอีสานจะเรียกว่ามันปุ้นหรือมันเดือด อีกข้อสันนิษฐานคือ ในช่วงก่อนสมัยอยุธยา และช่วงสมัยอยุธยา มีการอพยพของชาวเวียดนามเข้ามาในประเทศไทย โดยการข้ามแม่น้ำโขง มาพำนักอยู่บริเวณภาคอีสาน ซึ่งเมื่อลองเปลี่ยนคำว่าขนมจีนในภาษาไทย เป็นภาษาเวียดนามแล้ว จะได้คำว่า บุญ ซึ่งคล้ายคลึงกับคำว่า ข้าวปุ้นในภาษาอีสาน จึงเกิดข้อสันนิษฐานว่า ข้าวปุ้นอาจจะเพี้ยนมาจากคำว่า บุญในภาษาเวียดนาม และยังมีอีกชื่อ เช่น ขนมเส้น มาจากลักษณะที่เป็นเส้นของมัน ข้าวต้มมัด ถือเป็นขนมที่มีความสำคัญอีกอย่างหนึ่งในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ซึ่งถูกใช้แทบทุกประเพณี วิธีการทำข้าวต้มมัด คือการนำเอาข้าวสารมาแช่น้ำ จากนั้นนำไปห่อในใบตอง ซึ่งในการห่อนี้จะนำกล้วย ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญใส่ลงไปด้วย นอกจากนี้อาจมีการใส่อย่างอื่นนอกจากกล้วย เช่น มัน ถั่วลิสง ถั่วเหลือง ซึ่งแล้วแต่ผู้ทำจะรังสรรค์ขึ้นมาตามใจชอบ จากนั้นนำข้าวต้มที่ห่อได้2อันมาประกบกัน แล้วใช้ตอกมัดเป็นคู่ นำไปต้มจนสุก ก็จะได้ข้าวต้มที่สามารถนำมารับประทานได้ ซึ่งข้าวต้มถูกใช้ในการประกอบพิธีกรรมของภาคตะวันออกเฉียงเหนือแทบทุกพิธีกรรม ไม่ว่าจะเป็นงานบุญประเพณีต่างๆ งานอุทิศส่วนกุศล งานบวช พิธีทำบุญบ้าน ที่มาของชื่อข้าวต้มมัด เนื่องจากลักษณะวิธีการทำ มีการนำตอกมามัดเข้าด้วยกัน ชาวอีสานมักจะเรียกข้าวต้มโค้น ซึ่งคำว่าโค้นแปลว่าท่อนไม้ หรือขอนไม้ ซึ่งมาจากลักษณะของข้าวต้มเมื่อต้มสุกแล้ว ใบตองจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาล และมีลักษณะเป็นทรงกระบอกเหมือนท่อนไม้ขอนไม้ จึงเรียกว่าข้าวต้มโค้น ข้าวต้มหัวงอก เป็นการทำขนมหวานที่สืบเนื่องมาจากการทำข้าวต้มมัด เพราะการทำข้าวต้มหัวงอกจะต้องนำข้าวต้มมัดมาใช้ในการทำ วิธีการทำคือนำข้าวต้มมัดมาตัดเป็นชิ้นพอดีคำ แล้วนำมาคลุกกับน้ำตาล มะพร้าวขูด ก็จะกลายเป็นข้าวต้มหัวงอก ซึ่งข้าวต้มหัวงอกนี้ในภาคอีสานมีปรากฏชัดในพิธีกรรมทำบุญบ้าน ซึ่งจะนำมาใส่กระทงสำหรับบูชาผีบ้านผีเรือน ที่มาของชื่อข้าวต้มหัวงอก มาจากลักษณะของข้าวต้มหัวงอก ที่เป็นการนำข้าวต้มมัด มาคลุกกับมะพร้าวขูด ซึ่งมีลักษณะเหมือนหัวคนเฒ่าคนแก่ที่หัวเป็นสีขาว ชาวอีสานเรียกว่า หัวงอก จึงเป็นที่มาของชื่อข้าวต้มหัวงอก ข้าวทิพย์เป็นข้าวที่เกิดจากการร่วมมือร่วมใจกันของชาวบ้านในชุมชน ซึ่งช่วยกันในการกวน กว่าจะได้ข้าวทิพย์ออกมา ต้องใช้เวลานานพอสมควร จึงจะได้ข้าวทิพย์ที่มีรสชาติอร่อย ในการกวนข้าวทิพย์นี้จะทำในช่วงวันปวารณาออกพรรษา ซึ่งสาเหตุที่ทำในช่วงนี้ ก็เพราะวัตถุดิบในการกวนข้าวทิพย์ส่วนหนึ่ง จะได้มาจากช่วงนี้เท่านั้น นั่นคือน้ำนมข้าว ซึ่งได้จากการนำข้าวที่อยู่ในระยะพลับพลึง มาตำเพื่อให้ได้น้ำนมข้าวออกมา และนำมาเป็นส่วนผสมในการกวนข้าวทิพย์ ที่มาของชื่อข้าวทิพย์มาจากการสมมุติข้าวที่กวน คือข้าวมธุปายาสของนางสุชาดา ที่กวนไปถวายเทวดาที่ทำให้คำขอของนางเป็นจริง แต่นางได้ไปพบกับพระพุทธเจ้า เข้าใจว่าเป็นเทวดา จึงนำข้าวที่กวนอย่างประณีตไปถวาย ชาวบ้านเชื่อว่าสิ่งที่ถวายพระพุทธเจ้าคือของทิพย์ ข้าวที่นางสุชาดาถวายก็คือข้าวทิพย์ ชาวบ้านจึงเรียกข้าวที่กวนอย่างประณีตว่า ข้าวทิพย์ ขนมไทยภาคกลาง เป็นหนึ่งในวัฒนธรรมที่ได้รับการถ่ายทอดมาจากบรรพบุรุษอยู่คู่สังคมไทยมาอย่างยาวนาน โดยคนไทยนิยมทำขนมรับประทานในทุกชนชั้นของสังคม ตั้งแต่สมัยสุโขทัยจนถึงสมัยรัตนโกสินทร์ ถือได้ว่าขนมไทยเป็นเอกลักษณ์ด้านวัฒนธรรมประจำชาติอย่างหนึ่ง ที่เป็นที่รู้จักกันดี เพราะมีขั้นตอนการทำที่ละเอียดอ่อน ประณีต ตั้งแต่คัดสรรวัตถุดิบ ขั้นตอนวิธีการทำ ในภาคกลางนิยมนำข้าวเจ้ามาใช้ในการทำขนม และนิยมนำขนมไปร่วมงานบุญประเพณีต่างๆด้วย โดยมีขนมที่ยกมา ขนมนามมงคล ขนมในภาคกลางนิยมใช้ในการทำบุญในประเพณีต่างๆ เช่น สงกรานต์ ขึ้นบ้านใหม่ การรับตำแหน่ง งานแต่ง งานบวช หรือใช้ในการประกอบในพิธีกรรมอีกมากมาย นิยมมีขนมที่มีชื่อเป็นมงคล เรียกว่า ขนมนามมงคล ซึ่งมีอยู่ 9 อย่าง คือ 1. ขนมชั้น สื่อถึงการได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่ง 2. ทองหยิบ สื่อถึงการหยิบจับสิ่งใดก็เป็นเงินเป็นทอง 3. ทองหยอด สื่อถึงการมีเงินมีทองใช้ไม่รู้จักจบสิ้น 4. ฝอยทอง สื่อถึงการมีชีวิตที่ยืนยาวเหมือนเส้นของฝอยทอง 5. เม็ดขนุน สื่อว่ามีคนคอยสนับสนุนเกื้อกูลให้เจริญก้าวหน้า 6. ถ้วยฟู สื่อถึงความเจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟู 7. จ่ามงกุฎ สื่อถึงความมีเกียรติสูงส่งและมีความเป็นผู้นำ 8. ทองเอก สื่อถึงความเป็นที่หนึ่งในการทำงานสิ่งต่างๆ 9. เสน่ห์จันทร์ สื่อถึงความมีเสน่ห์ มีคนรักใคร่เอ็นดู กระยาสารท เป็นขนมหวานของไทยภาคกลาง ทำจากถั่วลิสง งา ข้าวคั่ว มาผัดกับน้ำตาล เป็นอาหารตามประเพณีที่มักจะทำกันมากในช่วงสารทไทย เพื่อทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ปู่ย่าตายาย ญาติมิตรทั้งหลายที่ล่วงลับไปแล้ว ที่มาของชื่อกระยาสารทมาจากการรวมของคำสองคำ คำว่ากระยา กับคำว่าสารท กระยามาจากคำว่ากระยาหาร แปลว่าอาหาร และสารท แปลว่าเทศกาลงานบุญในเดือน 10 หรือฤดูใบไม้ร่วง รวมกันจึงแปลว่า อาหารในฤดูสารท หรืออาหารในฤดูใบไม้ร่วง ข้าวต้มลูกโยน เป็นชื่อขนมอย่างหนึ่งของภาคกลาง ใช้ข้าวเหนียวผัดกับน้ำกะทิที่ผสมน้ำตาลทรายและเกลือ และนำมาห่อด้วยใบมะพร้าวอ่อน หรือใบเตย เป็นรูปทรงสี่เหลี่ยม มียอดแหลมและไว้หางยาวที่ปลายยอด เพื่อใช้ในการโยนในประเพณีตักบาตรเทโว ที่มาของชื่อข้าวต้มลูกโยน มาจากลักษณะลูกสี่เหลี่ยมเดี่ยวๆ ไม่เหมือนกับข้าวต้มมัดของภาคอีสาน ในการใส่บาตรในประเพณีตักบาตรเทโว เนื่องจากผู้คนเยอะไม่สามารถใส่บาตรได้ จึงได้ไว้หางยาวที่ปลายยอด เพื่อใช้ในการโยนเข้าไป เพื่อใส่บาตร จึงเป็นที่มาของชื่อข้าวต้มลูกโยน ขนมสี่ถ้วย ประเพณีกินสี่ถ้วย หรือขนมสี่ถ้วย เป็นขนมโบราณ กล่าวว่าเป็นขนมที่ประกอบด้วย ไข่กบ นกปล่อย มะลิลอย อ้ายตื้อ ไข่กบคือเมล็ดแมงลักที่แช่น้ำจนโป่งพองดูคล้ายไข่กบ นกปล่อยคือลอดช่องไทยที่กดผ่านรูหลุดออกมาเป็นตัว คล้ายกับนกปล่อยของเสีย มะลิลอยคือข้าวตอกที่เป็นแผ่นแบนสีขาว ดูคล้ายกับมะลิลอยน้ำ ส่วนไอ้ตื้อคือข้าวเหนียวดำที่นึ่งสุก กินกับน้ำกะทิเคี่ยวกับน้ำตาลโตนด มักกินกันในงานบุญ งานแต่ง งานบวช หรือประเพณีในโอกาสต่างๆ ที่มาของชื่อขนมสี่ถ้วย มาจากเวลาเสิร์ฟ เขาจะเสิร์ฟเป็นถ้วยๆ แยกกันสี่ชนิด จึงเป็นที่มาของชื่อขนมสี่ถ้วย จากการศึกษาเอกสารที่เกี่ยวข้องกับการตั้งชื่อขนมในประเพณีทางภาคอีสานและภาคกลาง จะเห็นได้ว่าทางภาคอีสานจะตั้งชื่อที่เกี่ยวข้องกับข้าว เนื่องจากได้รับอิทธิพลมาจากฮีต12 ซึ่งมีความเกี่ยวข้องกับข้าว คือ เดือนยี่ บุญคูณลาน เดือนสาม บุญข้าวจี่ เดือนสี่ บุญผะเหวด หรือบุญข้าวเขียบ บุญข้าวพันก้อน เดือนเก้า บุญข้าวประดับดิน และสุดท้ายเดือน 10 บุญข้าวสาก และลักษณะการตั้งชื่ออีกอย่างหนึ่งของขนมในภาคอีสาน มักจะตั้งชื่อจากวิธีการทำ เช่น ข้าวจี่ เกิดจากการนำข้าวจี่ไปจี่ไฟ ข้าวโป่ง เกิดจากการนำข้าวไปย่างไฟแล้วเกิดการโป่งพอง ข้าวปุ้น เกิดจากการที่ข้าวปุ้นสุกแล้วลอยขึ้นมาเหนือน้ำที่เดือด ในส่วนของขนมในภาคกลาง มักจะตั้งชื่อขนมให้เป็นนามมงคล และมีส่วนน้อยที่ได้มาจากลักษณะอื่น เช่น ข้าวต้มลูกโยน ได้มาจากวิธีการโยนตอนตักบาตรเทโว ขนมสี่ถ้วย ได้มาจากลักษณะในการเสิร์ฟเป็นถ้วยสี่ถ้วยพร้อมกัน ส่วนกระยาสารทได้มาจากการตั้งชื่อในช่วงของเดือนสารทหรือเดือน 10 จากที่กล่าวมาจะมีความแตกต่างระหว่างการตั้งชื่อขนมในภาคอีสานและภาคกลาง คือในภาคอีสานจะเน้นการตั้งชื่อจากวิธีการและส่วนประกอบของการทำ ในส่วนของภาคกลางจะเน้นวิธีการตั้งชื่อให้เป็นนามมงคล เพื่อใช้ในงานประเพณีต่างๆให้เกิดความมงคล เช่น ขนมชั้น ทองหยิบ ทองหยอด ฝอยทอง จ่ามงกุฎ ทองเอก เป็นต้น จากที่กล่าวมาจะเห็นความสอดคล้องของภาษากับวัฒนธรรมว่ามีความสอดคล้องเชื่อมโยงซึ่งกันและกันอยู่ คือ มีการตั้งชื่อของขนมจากประเพณีและวัฒนธรรมที่เกิดขึ้น สามารถสะท้อนได้ว่าการเกิดภาษาหรือคำเรียกชื่อขนมในภาคกลางหรือภาคอีสาน หรือรวมไปถึงขนมที่ไม่ได้กล่าวมา เกิดมาจากการที่มีประเพณีวัฒนธรรมเกิดขึ้นมาก่อน มีการกระทำ วิธีขั้นตอน หรือลักษณะอื่นเกิดขึ้นมาก่อน จึงมีการบัญญัติคำเรียกขึ้นมานั่นเอง
ชีวิตมีชีวาสุนันทาร่าเริงใจจิตกระเจิงเรื่องแม่เรื่องของลำไทยเออระเฮยละเฮยลอยไปควันลอยไปไหนบอกได้ไหมสุนันทา
ละเฮยละเฮยลอยมาสุนันทาลันทาในสุราลัยสุโลกาสัพพา